เล่นอย่างเหงาเหงา ไม่ได้เล่นมานานแล้ว MineCraft คิดถึงก็เลย มา เล่น เออเออเออ เออลืมเอาไปตั้ง บ้านแยก บ้านเล็กบ้านน้อย ติดเลยวะ เข้ามาทำไมนะ เรา ผงกระดูกเตาเผา ปลาย่าง ประตูไฟไป <laughs> สวัสดีไก่ ลุก หนาวฝนตก <laughs> เกี่ยวกันเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมากินแล้วกัน ตกปลาแบบเหงาๆ ชอบตกปลาง่ายดิ ชอบตกปลาเกมนี้ง่ายง่าย เวลาทุ่นมันจมก็แค่วิทย์ขึ้นมาวัดไม่ใช่วิทย์วิทย์วัด ติดไหมเนี่ยวันเนี้ย โอเคได้ปลามา แล้วก็เอาปลาไปย่าง นี่บ้านของเรา แล้วก็จะมีคนมาคอย สร้างบันไดมาเยอะแยะไม่รู้สร้างมาทำไม เมล็ดข้าวไข่ไก่ สวัสดีไก่สวัสดี หรอ ข้างล่างเหมือนจะมี monster นะจำได้ว่ามีอยู่ อุ้ย อ้าวชาวบ้านลงมาไหมอ่ะ อยากตายก็ไม่บอก ลิฟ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 นี่เดี๋ยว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 หายไปตรงไหนเนี่ย นี่ อุ้ยพอเลย <laughs> โอ้น้ำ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  ไม่อะไรหรอกตกนิดนิดหน่อยหน่อยน้ำ แต่ว่า น้ำตก เออ โอเคทางขึ้น สู่สันติภาพ นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอเคกลับเข้าหมู่บ้านชาวนาเต็มเลย อืมอืม ทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรเต้นโพแดนเหรอ ตกปลาแบบไม่สนใจใคร ที่ปลาปักเป้า ปลาปักเป้าอีกแล้ว เอ้ยอย่าบังมองไม่เห็น ไปตกทะเลบ้างดีกว่า ปักเป้าอีกแล้ว วันนี้กินเมนูปักเป้าอะ ปักหอมสิงเตาเผา ปักเป้าไปทำอาหารไม่ได้หรอ ว่าจริง อ้อยเมล็ดข้าว อ่ะคนละอันกันเหรอทานหินทานไม้ โอเค เอาไข่ใส่ได้ไหม ไม่ได้วะ อ่ะเน่าแล้วเหรอ เออ สภาพ เน่าก็ไป เอ้ย ไม่ใช่กินเดี๋ยวเอาไปใส่นี่ ใส่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ อันนี้ก็เต้นโพเดนไม่เลิก ตกปลาแบบชิวๆ เล่นก่อนนอนแหละ คิดถึงก็เลยเล่น ไม่มีอะไรมาก แค่อยากตกปลา <laughs> อุ๊ยตกใจ อยู่ดีก็ร้อง เฮ้ย ไม่กินเหยื่อจริงดิ ฟ้าจะผ่าไหมเนี่ย สงสัยตกปลาหมดบ่อไม่มีปลาแล้วมั้ง อืม ไม่เลิกไม่ลา สวัสดีโกเลม อ่ามืด ตึ๊ดตือ อืม อะไร ตัวดีระเบิดอะเราอะเก่งเหรออุ้ยอุ้ย โบ๊ะเลย มืดว่ะไม่ไปไหนแล้ว กลับบ้านนอน ดีวัวอยากเข้าเหรอเข้าไปสิ ไม่เข้าปิดนะ ตักไงวะ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ตักน้ำ how to ตักน้ำ โอเค ก็แค่มาชิวๆเฉยๆ ไม่มีอะไร ปิดคลิปนอนละ นอนละ บ๊ายบาย